สวัสดีฮะกับรายการ ทาโร่ทีวีเนี่ยเอ็นทาโร่ทีวีเนี่ยมาวันนี้เอ็นทาโร่ทีวีเราจะมาทำอะไรกันไม่ทราบ เหตุผลนะฮะวันนี้ก็อาจจะรีวิวอะไรเล็กๆน้อยๆในคอม อันนี้ก็ว่าได้นะฮะอาจจะรีวิวอันนี้อาจจะรีวิวอันนู้นนะฮะ ก็แล้วแต่เลยฮะวันนี้ขอสักครู่หนึ่งเนี่ยฮะวันนี้ก็มาถึงทุกวันนี้เราก็โหสุดยอดนะ สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ก็โทรมาเดี๋ยว มีเบอร์ติดต่อให้นะฮะ เบอร์เดี๋ยวติดต่อเออทางที่หลังแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เบอร์นะคะเพราะว่าโทรศัพท์โดนล็อกก็คือแบบ ไม่ใช่โทรศัพท์อะ ซิมมือถือโดนล็อกอะ พี เอส อะไรอะเขาเรียกว่าคนมือบอลไว้ดีเจอันอะสุดยอดอะ อืมอืม วันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะฮะ เราก็มีโปรแกรมวาดรูปของเรากันอยู่แล้วนะฮะ บางคนก็ บางคนก็มีก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันเนาะ เราก็ โอเคดีฮะ เออไอช็อตเนี่ย นี่เราจะมาวาดรูปอะไรเป็นรูปแรกเนี่ยมาเดี๋ยวไปดูกัน หนึ่งสอง ตรงนี้ยังไม่ลงสีนะแค่วาดไว้ก่อนว่าอะไรคืออะไร แต่ยังนะฮะขอบอกใช่มากเลยนะฮะ อะไรอะ โปรแกรมนี้นะฮะโหลดไว้นานแล้วก่อน อืมเสื้อแขนเสื้ออย่างใหญ่อะ ขอลบอันนี้สัก สักทีสองทีได้ไหม เดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อน อ่าขอลบ ยกเลิกไม่บันทึกนะฮะเดี๋ยวขอลบอันนี้สักครู่หนึ่งดีฮะเพราะว่ามันไม่สวยเลย ดูแล้วอย่างก็ขี้กำลังออกอ่ะอ่ามา วันนี้เราก็จะมาเขียนให้คนที่เป็นแฟนคลับ vrzo เลยนะฮะโดยเฉพาะเลยนะ โดยเฉพาะโดยเฉพาะนะใครไม่เป็นแฟนคลับ vrzo เนี่ย ไม่สวยไม่เป็นไรใช่ไหม X B K K แต่ว่าทำในคอม ทำในคอมก็พยายามได้แค่นี้นะ วี อาร์ อันนี้เป็นเวลา ถ้าลงสีแล้วแม่ง เอาบางคนชอบสีฟ้า บางคนชอบสีเขียวเนี่ยฮะเดี๋ยว ใครชอบอะไรที่หลังก็ลงมาได้นะ วี อาร์ Zone เนี่ยเราจะเขียนชื่อว่าพลีปลื้ม ว่ามันมีหลายคนใช่ไหม วี อาร์ Zone เราจะเอาให้ครบคนเลย อันนี้เราเอา พี่ปื้มก่อนนะฮะ นี่เราเอาพี่ปื้มก่อนนะฮะ เดี๋ยววันหลังก็เป็นพี่ทับทิมเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ มันใหญ่เกิน ทำไงดีอ่ะ อ่ามารูปสีรูปสีเอามาเดี๋ยว เออตอนนี้ เราทำผิดแล้วทำผิดแล้วทำผิดทำผิดเอาใหม่เอาใหม่ทำผิดทำผิดทำผิดอ่าอันนี้เราเอาดีๆแล้วอ่าเอากูเอาดีๆแล้วอ่ะ X B ตัวใหญ่เกิน ปลื้มไป ใช้การเทคนิคนะอันเนี้ยขอบอกนะจ๊ะ เอาอันนี้เอาพี่ปื้มก่อนนะเราบอกกี่ทีแล้วเนี่ยพรุ่งนี้อาจจะเป็นพี่ทับทิม ก็พรุ่งนี้อาจจะเป็นอะไรก็ฟังมันเถอะนะฮะอัปโหลด วี อาร์ Zone เยอะๆนะฮะในแพทเราเนี่ยเราจะติดตาม วี อาร์ Zone ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่นะเสร็จแล้วพี่ปื้มชอบสี ใครรู้ว่า ไม่สวยไม่เป็นไรนะฮะ เราขอแค่ให้ เออทำไปแบบสุดฝีมือก็พอแล้ว อ่าเสร็จแล้วอ่ะ มีอะไรอีกประทับ ตาไหม อันนี้เราคือคือพ่นสีแล้วนะ V R เอ้าเฮีย แม่งตาย โอ้ แม่งตาย นี่นะฮะป่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เสร็จเพียงเท่านี้นะอ่า vrzo นะ ชุบอ่าแคปรูปกันไปเลยนะ vrzo ปลื้ม ฮึฟเนี่ยฮะ คำต่อไปจะเป็นชื่อคนนะฮะเราไม่คิดตังค์นะเป็นชื่อคนนะเดี๋ยวขอสร้างโฟลเดอร์ใหม่แป๊บหนึ่งนะ สร้างเป็นรูปก่อนเนี่ย ไหนวะโฟลเดอร์ใหม่ตรงไหนวะเนี่ย จะเขียนว่ารูปภาพ vrzo นะฮะ สุดยอดนะรูปภาพ vrzo นะฮะว่า อ่าเดี๋ยว อ้าวรูปภาพ vrzo ชึบเลย ชุบชำนะฮะมา นี่ได้รูปภาพหนึ่งแล้วคือรูปภาพ vrzo อยากเป็นภาพป๊อปเปอร์แม่กดตรงนี้นะเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งภาพป๊อปเปอร์จะมาทันทีนี่ฮะท่านผู้ชม อ่ะดูดูโอ้เฟสเฟ่อย่างกับบอยแบนด์ เอาภาพอะไรวะ โอเคนะฮะ อ่าเดี๋ยวขอตัวเพียงเท่านี้โอกาสหน้าจะว่าอย่างไงกันนะช่างอ่าลงเฟซด้วยอ่าแถมลงเฟซด้วย เฟซไหนคนเยอะวะเฟซนี้นะ เฟซมันเกี่ยวกับคนเนี่ย ที่ผายเด้งไม่เก้าสิบแปดแล้วกูเวรกรรม โอเคนะฮะขอ แคปรูปไปแล้วเรามีที่แคปนะไปแคปโดยเฟซอันหลังล่มฉับหรือเฟซเอ็นทาโร่นะฮะเราจะมีบริการอยู่สองเฟซนี่ฮะ ภาพอันไหนวะเนี่ยรูป นี่ฮะรูปภาพ vrzo เนี่ยชึบ โอเคนะฮะ ของ แน่เป็นไงเป็นไง เราต้องสุดยอด ปลื้ม vrzo เนี่ยสุดยอดนะฮะวันนี้เราก็ขอจบคลิปเนี่ย โอเคเรา เออขอจบคลิปไปแค่นี้สวัสดี